กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง last Chanell วันนี้อยู่กับเกม World of Stand นะครับ ก็วันนี้คือผมจะมาเล่น ก็นี่คือมาเดิน quest อะไร ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเกมเนี้ยคือเดิน quest เก็บ stand เก็บอะไรสักอย่าง เก็บธนูสุ่มหา stand ก็มันประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้เริ่มตั้งแต่เวลหนึ่งนะ ผมเริ่มตั้งแต่เวลสิบสี่คือเอาง่ายๆคือขี้เกียจนะฮะ คือผมขอเล่นก่อนละกัน คืออันนี้ผมอาจจะมีเล่นหลังไมค์ด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องไม่อย่ามาว่ากันเลยนะครับ คือผมขี้เกียจอัดอะไรนั่นแหละ ก็ไป ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ Minecraft ของผมนะครับ ก็ฝากไปดูและกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็เออพวกผมตั้งใจทำกันมากๆเลย ก็ฝากไปดูด้วยนะครับ คือสนุก ใช่ สนุกสนุก ก็ไป ผมว่าก่อนอื่นนะครับ มีลูกดอกอย่างเดียวนะครับ ก็ผมก็ไอ้นี่ไม่ได้ สุ่มไม่ได้ก็หาโลกากะเลย คือตอนนี้ผมอยากได้เปลี่ยน stand มากเลย สวย นี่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 โลกากะ โอ้โห กล่องเงินไอ้น้อง กล่องเงินไอ้น้อง โอ้ชีวิต โอ้โลกากะลูกละแปดร้อยเอ้แปดพันสภาพนี่นะ คือ quest อันนี้ผมให้ไปสู้กับพวกโจรที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ คือผมก็จะสู้นะครับ ไปยำกระหม่อม นี่โป้งไอ้น้อง โอ้เรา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 อืมอืมอืมโอ้ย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 แรงเลย คลิปนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยครับ คืออยู่คนเดียวเงาหงอย ไม่มีเพื่อน เพื่อนหนีไปโรงเรียนครับ คือโรงเรียนผมหยุด ก็ดีละโอ้เรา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 โป้งนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรบ้างนะครับ ก็ขออภัยอึชอึชอึชเรียบร้อย ต่อไปอีกตัวหนึ่งโป้ง ผมจะอัดกำแพงแม่งเลยอ้าอู้แรงแรงอันเนี้ยอู้เปิดอันติเออเรียบร้อยโดน แต่อันติเอ็กโคไม่แรงมากนะครับ ก็ มันก็จะประมาณเนี้ย อาจจะมีกระตุกเล็กน้อยนะครับ คือคอมไกลระเบิดแล้วครับ <laughs> ไปไหนแล้ว โอ้ มันติดอยู่ชั้นบนนี่ ไปไหนน้อง น้องไปไหน น้องลงมาน้อง โอ้ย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 แรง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  เออ แรงอะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะเนี่ย ไม่ใช่เบาๆอะเนี่ย อืม โป้ง เรียบร้อยครับ เสร็จ quest ไปส่ง quest กัน ตรงนั้นครับ ฟึบ ไปครับ ส่ง quest เรียบร้อย ให้รับเงินกับ อี เอ็กซ์ พี ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปต่อ quest ตรงนั้นครับ ไป ขอบคุณครับ ไอ้หนู โอเคครับ แล้วก็ไปนู่น โอ้ ติด คิดว่าจะไม่ติดละ โอเคครับ แล้วก็ ไปคุยกับคนนู้น คนงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ quest คือ ให้ทำอะไร อ๋อ โอเคครับ โอเค ผมจำได้ละ เขาให้ขึ้นไปตามเครนเลยนะครับ คือขึ้นไปบนเครนอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย <coughs> นี่ครับ ขึ้นไปตรงบันไดเลย อึ๊บ อีกทางเหรอ อ๋อ อีกทาง โอเคครับ แล้วก็ขึ้นไปที่เครนเลย เฮ้ย พอ ฮึบ โอเคครับ ถึงละ ฮึบ ฮึบ โอเคครับ รับ quest สมุดเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ไปตรงนั้นต่อ ไว้ตก นี่ครับ มา แล้วก็มาคุยกับเจ้านี่นะครับ cutscene จริงๆมันต้องเป็น cutscene แต่มันจอดำ โอเคครับ ไป เสร็จ quest นะครับ แล้วก็มาคุยกับคนนี้ นี่ครับ วันนี้คือผมจะเล่นให้ถึงเวลยี่สิบพอนะครับ แล้วก็เราก็จะจบคลิปกันเลย อืม ผมจำได้ว่า นี่ เราวับมาตรงนี้ ท่อเลย เรียบร้อยครับ ครับก็ อุ้ย คือตอนนี้ผมต้องตีใช่ไหม อืม อุ้ย แรงนะเนี่ย เรียบร้อย อันตีนะครับ โป้ง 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 อืมจะได้ว่าต้องเก็บ นี่ครับ ได้ครีมแล้ว นี่แล้วก็ไปทางนู้น ปึ๊บ คือถูกต้องวิ่งเลยครับ ไม่งั้นผมโดนฆ่าแน่ เพราะว่ามันแรงมาก โอ้ย โอ้ย แล้วขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เราก็กลับขึ้นไปที่เดิม หกพันนะครับ คือยังซื้อรถกะไม่ได้ นะครับ แล้วก็เราก็มาคุยกับคนนี้ที่เดิมที่ร้านนะครับ เรียบร้อย อย่า แล้วเราก็ต้องไปคุยกับคนนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ แล้วก็ไปฝั่งนู้นนะครับ <coughs> แล้วเราก็ไปฝั่งนู้นนะ โป่ง เห็นเขาบอกว่าเราก็ต้อง เอ่อผมจำไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องไปตรงไหน อ๋อ โอเคครับ ผมจำได้แล้ว คือผมต้องมาตี ไอ้มอนตัวนี้ครับ เสื้อดำ จนกว่าผมจะดับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรียบร้อยครับ ของ drop เสร็จ quest เรียบร้อย quest เสร็จนะครับ คือผมขอซื้อโลกะกะ ขอสักลูกหนึ่ง ไม่ไหวแล้วครับ อยากเปลี่ยนแต่แตนใจจะขาดแล้วนะครับ งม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  เฮือ โป่ง โอ้โหย ตัวอะไรอะ skin ด้วย อ๋อ ไอ้จิ้งเหลน ใช่ไหม ให้จิ้งเหลนปะ อ้าวไม่ใช่ โอ้โห ตัวเดิมโอ โอ้ โอ้ ทำไมอะ ไม่เอา skin ไม่อยากได้ skin อะ ตึ๊บ โอเคครับ แล้วเราก็ไปตรงนู้นครับ รับครับ แล้วก็รับ quest ที่โจนาธานครับ ไปเลย โอเค นะครับ ก็ อึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคครับ แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับ โอเคครับ โจนาธาน เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องฆ่ามอนนะครับ ตรงนี้ เอ้ย ใช่มอนนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิด เออ ใช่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 มอนตัวนี้ครับ เรียบร้อย ก็โอเคมา ก็ ขอคุยกับคนคุยกับโจนาธานเสร็จกับก็ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คืออันนี้ผมทำครั้งแรกก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
จุโมจุโม ไอเค